ร้านทุเรียนค่ะ ดูผลไม้ค่ะ น่าทานไหมคะ ตลาดจ๊อดแฟร์นะคะ ดูทุเรียน วันนี้เราพามาเดินตลาดจ๊อดแฟร์นะคะ อืม
ร้อยสามสิบบาท ร้อยสามสิบบาท
ค่ะ อ๋อ น่าทาน
ขายต่างชาติแล้วขายได้
สวัสดีค่ะ อืม น่าทานไหมคะ ไข่หัว ทะเลย่างค่ะ <laughs> อาหารทะเลนะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ มานะคะ เดี๋ยวพาเดินเที่ยวนะคะ อืม น้ำลำไยค่ะ
ขายแก้วละเก้าสิบบาทไม่ธรรมดานะ แก้วปั่นให้เย็น
แก้วเก้าสิบบาทนะคะ น่าทาน
ดูยังไงดูแก้วเขาเล็กนิดเดียวแก้วเขาไม่ใหญ่ ใช่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
พาเดินเที่ยวนะคะ ของทานเยอะแยะเลยค่ะ ร้านนี้ผัดไทยค่ะ ผัดไทย อืม มีกุ้งล็อบสเตอร์ด้วยนะคะ แมลง <laughs> แมลงทอดนะคะ แมลงทอด
ได้นะคะ
ร้านมะม่วง ร้านผลไม้ค่ะ มาม่าถ้ามีที่นั่งก็นั่งรอเขาก่อนก็ได้นะ เพราะมาม่าจะต้องเดินกับเขาอีกนาน อืม ได้ทีหลัง โอ้ น่าทานไหมคะ ร้านผลไม้ปั่นนะคะ แต่งร้านได้สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ ร้านนี้เคฟค่ะ หน้าร้านน่าทาน ร้านก็สวย มีเคฟก็ใส่พวกผลไม้ด้วยมามา
ทับจังทะเลดอง
ต้องขยายใหม่แล้ว
คันจังอ่ะ ทำไมถึงคันจัง
สงสัย
คันมาก
สงสัยฝนตกไปแล้วแน่เลย
<laughs> โอ้ยสงสัยฝนตกใช่ค่ะ พื้นมันชื้นๆอยู่
ตกหนักเลย ตอนบ่ายที่โทร
นี่แถวแถววิทยาเขาก็ฝนตกนะคะ
ตกหนักเลยอ่ะกระหน่ำเลยอ่ะสนั่นหวั่นไหวเลยอ่ะฟ้า
นี่ พื้นยังแฉะๆอยู่นะคะ ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะคะเนี่ย
เพิ่งหยุด
อืม ของน่าทานเยอะแยะเลยค่ะ อันนี้ร้านอะไร ไทยากิ
ขนมปลา
ขนมปลาไทยากิ
ไทย
กุ้งค่ะ กุ้งย่างนะคะ น่าทานไหม ร้านนี้เขาจะมีแซลมอนด้วยนะ แซลมอนดอง ซาซิมิด้วยมามะ น่าทานมากเลย จัดร้านได้สวยค่ะ
ไม่มีขวดใหญ่มีแต่เป็นกระป๋องแพงๆ
ปลาดอนรี่ค่ะ ทอดกรอบ
ปลา
คานารี่
มากินปลาดอลลี่ อ่ะอันนี้อะไร ขนมอะไรเหรอ
ร้านขนมนะคะ
ขนมไอ อะไรหน้าอะไรนะ
เด้งแซบค่ะ อ๋อกรีดเข้าไปแล้วสวัสดีค่ะ เข้าไปแล้วค่ะ เดี๋ยว กำลังถ่ายรูปอยู่ เดี๋ยวให้เขานั่งไปก่อน ไป
ฉันไม่กินเตี๋ยว
อ้าวเธอไม่คิดว่าฉันจะกินบ้างเหรอ
อาเธออิ่มแล้ว
เธอรู้ได้ยังไงฉันเมื่อกี้มาม่าเอาเก่ง
อิ่มเป็นฝ่ายแหละ
ฉันก็กำลังถ่ายคลิปเจอ
ก็เดี๋ยวค่อยกลับ
ดูดีค่ะเพื่อนๆ ขนมครกค่ะ ขนมครกทะเล
ไม่กินเตี๋ยวเหรอ กินอยากอยากไม่เอาต้องเขียวอิ่มอยากกินอย่างอื่น
<laughs> นึกว่าจะกินอยู่เขา ธรรมะ อืม ปิ้งย่างค่ะ ปิ้งย่างให้อย่างดีแล้วค่ะ หมาล่า
ก็อีแจงไม่ใช่แค่แจงนะไม่ให้คุณอ่ะ ก็ไม่ให้
ร้านขายชูชีค่ะ อืม ร้านขายผลไม้นะคะ อืม น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อน กุ้งตัวโตๆเลยนะคะ
ทะเลเขาเรียกอะไรทะเล
นี่ทำไมเป็นถาดเลยมั้งหมาหมา ฮะ ถาดเบอเริ่ม อืม
อ้าวรั้วตายแล้ว
ถาดไข่ไม่เอาเหรอเธอหมวย อืม มันทอดไข่
ดารามลงเขาบอกอร่อย เนี่ยยาคนนึงมันบอกซื้อมาโลละสี่สิบบาทเองหนังไก่ทำไมพวกเธอซื้อแพง
กุ้งทอดค่ะ หนังไก่มันไม่แพงแต่ว่ามันทอดแล้วมันเหลือนิดเดียว นี่หมาม่าหนูอยากจะขายแบบเนี้ยเออปลาหมึกแล้วน้ำจิ้มลวกเขาบอกเขามีวิธีลวกด้วยนะ ถ่ายแล้วถ่ายแล้วนี่
ยี่เต็นเห็นกุ้งแช่น้ำปลาคุณน้ำลายไหลน้ำลายไหล
อีแต่เขาชอบกินจัง
เดี๋ยวเอาของไปวาง
ร้านทุเรียนเลยค่ะร้านผลไม้ค่ะน่าทานกันไหมคะ
เอา
อ่าเจอแล้ว
เอาเบอร์สิบเก้าอ่ะ เก้าเรียนหมด
แพนเค้กการ์ตูนนะคะ นี่ค่ะก็จะมีเลือกลายได้เลยนะคะ
ตัว หมีสีส้ม กับแมวมาลี กับสิบสองอะค่ะ
โอ้โห เอาตัวนู้นตัวนี้เลยเหรอ
จะขอวอร์มเตาประมาณห้านาทีนะคะ ได้
นี่ค่ะ เป็นแพนเค้กนะคะ
ฝนตก ตกตอนไหน
เขาเพิ่งจะตั้งร้าน นะคะ
สิบสองกับสิบเก้าเดี๋ยว
แพนเค้กค่ะ
ได้ใส่กล่องกลับบ้านหรือใส่จาน ใส่จานก็ได้ได้
ได้ครับเดี๋ยวกลับมาดูได้กลับมาถ่ายรูปได้เลยครับสักครู่เดียวฮะขอวอร์มเตาแป๊บเดียว
ขอบคุณนะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะโอ้โหลายเขา
ตัวโชว์ก็ทำใหม่หมดเลยฮะฮาโลวีน
สีส้ม สีชมพู สีฟ้า
ส้มชมพูฟ้าใช่ไหม
อืม ค่ะลองดูก็ได้ ลูกขอโทษค่ะ
มากินไหม อ๋อ นี่ไงที่เขาออกนี่ ไอศครีม ร้านไอศครีมค่ะ นี่ค่ะ เป็นรูปแมวนะคะ เขาจะน่ารักน่ารักค่ะ เป็นรูปแมวตามรูปเลยค่ะ แมวหน้าตาดูดิ ยุ้ยแก้มยุ้ย นี่หรือคือไอศครีม เห็นไหมคะ แล้วเอาตัวไหนคะ ชอบตัวไหน สั่งพ่อค้าได้เลย โอ้โห หมาก็มี แมวก็มี เข้าใจทำนะ ร้านลูกชิ้นค่ะ ไม้ละสิบสองบาทค่ะ นี่ค่ะพ่อค้าขาย
ค้ารอ
ลูกชิ้นนะคะ ใส่แก้วเลยค่ะ น่าทานไหมคะ ควันขโมงโฉงเฉงเลย ตลาดจ๊อดแฟร์นะคะ เขาเข้าใจทำถาดนะ ถาดแล้วก็มีไอร้อนมา ฮะ มาอย่าง ร้านยำค่ะ ตักเป็นถ้วยๆค่ะ
你跟我说你在家二十二十。
คนเยอะค่ะ ทัวร์ลงด้วยค่ะ ทัวร์จีน อ๋อ ปลาหมึกเหมือนในพิงกี้ไง ลองไหมล่ะ
ไปถ่ายไปถ่าย เอาไหม
โอ้ นี่ร้านปลาหมึกทอดค่ะ แม่ไก่ก็เพิ่งจะกินมาเมื่อกี้ปลาหมึกปลาหมึก
เอาเอาเอานี่หนึ่งไม้ค่ะ
ร้อน ร้อน ร้อนไหม
เอารสชาติไหน
ไอ้รสชาติอะไร
ใส่รสชาติอะไรคะ
มีรสชาติอะไรบ้าง
เนี่ยบาร์บีคิวปาปริก้าต้มยำหม่าล่า
โอ้ยมี
hot and spicy
ไอ้ตัวเชียงอ่ะ
ปลาหมึกนะคะ ร้อยเก้าเก้าค่ะ
อืม
ตัวอย่างใหญ่
Tapos ito, oh.
ตัวนี้อย่างใหญ่เลยมาม่า นี่ไม้ใหญ่
ใหญ่ อ้าวก็ไม่รู้นี่เขาบอกอันนั้นร้อน
อืม
สแกน นี่สแกนฝั่งโน้น ร้อยเก้าเก้า Ito, oh. Lulutuin nila ulit kasi yan, ipiprito. Take out.
นี่ค่ะ ร้านแพนเค้กนะคะ ทำการ์ตูนตามเราสั่งนะคะ เขากำลังวาดนะคะ
นี่ปีหน้า
ถ่ายได้ครับถ่าย story ถ่าย TikTok ได้
ค่ะ
ตัวเองอันนั้นเบอร์อะไรอ่ะอันที่กำลังวาด
สอง
เก้า
นี่สิบหก
คนขายแพนเค้กนี่ต้องเก่งศิลปะด้วยนะคะ ต้องมาวาดเป็นตัว <laughs> ต้องเก่งงานศิลป์ <laughs> งานศิลป์มาด้วยนี่
จะดูว่าตัวนี้เป็นตัวอะไร
นี่กำลังทำ
แมวมันกับหมูเต็ม
เขาเพิ่งจะวอร์มเตาแบบหมาเพิ่งจะได้
ดู
ก็
ใช่ ใหญ่โตเลยอ่ะ
โอ้ เนี่ยค่ะ
นี่ครับลงวิดีโอก่อนได้นะครับ
แต่งหน้าเป็นผีเลย โซนนี้
จริงๆเบียร์สักกระป๋องก็ดีนะ
ฮาโลวีน
อาม่าเหรอ
กับไทยกบไปสแกนให้หน่อย กระป๋องเดียว
ของกินเยอะแยะเลย ไม่ติดฟัน Slurpee ทุกวันเนี่ยเขามีโชว์อย่างเงี้ยเห็นไหม ปั่นปั่นคนชอบกิน
ต้องไปล้างที่ไง
อากาศร้อนๆขายดีนั่นแหละปั่นปั่นเออนี่นี่ที่กูบอกอยากเอามาลวกลวกกินทอด
ปลาหมึกอย่างนี้ไง
ไม่เอานะ
ไม่ไม่ไม่
ลองไหมล่ะลองดูดิ
จริงนะเราไม่ได้มาโซนนี้ไงโซนนี้มีที่นั่งเยอะด้วย
นั่งได้สบาย
อืมสบายเลยไม่ร้อนด้วย
มีจระเข้ น้ำลำไยเจ้านี้ ห้าเก้า
เราไม่ได้ข้ามมา
เนี่ยซื้อซื้อมาก็มานั่งตรงนี้นะ เมื่อกี้เขาจะไปกินก๋วยเตี๋ยว
นี่ไงหมาหมาปลาหมึกเห็นไหม
อันนี้ไงแบบที่เราซื้อเมื่อกี้อันทำไมที่นี่ขายถูกล่ะ
นี่ร้อยห้าสิบ
เห็นไหมล่ะ
เมื่อกี้เราเล่นสองร้อยเลยวะ
ตรงนั้นคนลุม
หืมทุเรียนพันสี่ ทุเรียนโลตั้งพันสี่
อืม
โลละพันสี่
ผมก็บอกแล้วจะขายทุเรียนกำไรเห็นเห็นเลยละทุเรียน โอ้โหร้านขนมหวานค่ะ
นี่ไงขนมหวานไง เอาปะ
ติดฟันหน้าดูเลย
หิวเนี่ยกินมา
เขาบอกว่าเป็นของร้านเปิ้ลนาคอนหรือเปล่าไม่รู้นะ
ใช่ร้านร้านมันเหรอ
ไม่รู้ก็นั่นมีรูปเขาด้วย
ก็มันยืนอยู่